สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox นะคะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่าขโมย Brainrot นะคะ เข้ามาในเกมเราจะได้ไม้มาอันนึง
Perochello Lemonchello.
ถ้าถามว่าเอาไว้ทำอะไรก
Avocadini Guffo.
็ วืดหนึ่ง วืดสอง วืด โดนสักที เกมก็จะแนะนำให้เราไปซื้อกับโนบินิพิซซ่านินิ
Nubini Pizzanini.
เอ๊ะ แล้ว มันก็จะเดินกลับเข้าบ้านของเรานะคะ บ้านของเราก็จะมีกรงขัง ซึ่งเอาไว้ทำไมยังไม่แน่ใจ แต่ดูเหมือนจะได้ตังค์นะคะ เป้าหมายของเรานะคะก็คือจะ rebirth เพื่อจะได้พวกอาวุธใหม่แล้วก็เงินนะคะ แล้วก็เหมือนวิธีปลดล็อกเนี่ยเราจะต้องหาตัวละครอีก2ตัวกับ เงิน 1M ให้ครบค่ะ แต่เหมือนจะไม่ง่ายนะคะ เจ้ากรรมเราแบบอาฆาตมากเลยค่ะ ไม่ยอมไปสักที เอ้ย ออกไปดิ ออกไป ออกไป เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ทำไมมันล่อเราเข้ามาบ้านวะ นี่แน่ ออกไปเลย ไม่ให้เข้าบ้าน อยู่นอกบ้านไปเลย ไม่ให้เข้า ไป แต่เดี๋ยวนะ ฉันอยู่บ้านมันนี่หว่า ฉันไม่ได้อยู่บ้านตัวเอง ชิบหายแล้ว ทำอะไรวะ เอ้ย อะไรอะทำอะไร เอ้ย มันอุ้มมา เอ้ย อุ้ย มันยั่วแบบนี้เลยเหรอ อุ้ย ตัวเพิ่งเริ่มเล่นเลยนะ ยังจะเอาเหรอ ยั่วขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห แม่งเอ้ย นี่ ไม่ให้ขาย มันไส้ ไม่ให้ขาย เอ้ย หาย เฮ้ย มันขาย มันยั่วเรา อุ้ย นี่ นี่เราขโมยคืน เรา ขโมยคืนเอ้ย
Tung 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 sahur.
เอ้ย เอ้ย อย่าโดน อย่าโดน
Gangster Futera.
ได้ปะวะ ได้เว้ย ได้มา โอ้โห ราคาแพงด้วย 38 ต่อวิ เอ้ย
Chimpanzini bananini.
ยังจะไม่เลิกละ เอ้ย
Blueberrini octopusini.
โอ้โห นานอาฆาตขนาดนี้เลย นี่บ้านฉันอย่ามาอยู่ โอ้ย โอ้ย อยู่ไปเลยไป เอ้า หลับเฉย โอ้ย ขโมยรอบที่3แล้วนะ แม่ม เอ้ย อะไร เจ้ากรรม โอ้ย โอ้ย กระเด็น เอ้า อะไร จ้องหน้าแบบนี้ จะสงบศึกใช่ไหม เอ้ย แต่ข้างหลังมันอะไรวะ <laughs> โอเค โอเค เดี๋ยวเราจะสงบศึกกันนะ
Orangutini ananassi. Salamino pinguino.
โอเคนะ ก็ซื้อใจเรานะว่า ซื้อเป็น ไม่ขโมย เอ้ย แต่ทำไมตีเรา เฮ้ย เฮ้ย ขโมยแล้ว ขโมยแล้ว โอ้ย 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 อย่า อย่าไง โอ้ย ใครมาตีวะ โอ้ย ตีฉันทำไม ฉันมาปกป้องนะเว้ย เดี๋ยว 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 ชื่อคุณ เอ้ย เจ้าของบ้านนี่ เอ้ย โดนขโมยไปแล้ว โอ้ย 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 นี่ ทำไมวะ ทำไม ทำดีไม่ได้ดี เอ้าคนนี้ขโมยอีกแหละ ปกป้องไปเขาก็ตีเราใช่ไหม เราขโมยบ้างดี เอาตัวนี้ ตัวนี้
Glorbo fruttodrillo.
บนกลมดี เอาตัวนี้ ไม่มีใครเห็น เฮ้ย เจ้าของบ้านเขาไม่รู้เลยเหรอ หรือเขาจงใจบริจาควะ ไม่เป็นไร เราน่าจะได้แน่ๆแหละ แต่เหมือนเขาวิ่งมาวะ <laughs> วิ่งมาหนีหนีหนีทุกคนย้ายแมปมา มันก็ยังจะเจอเกรียนนะ มันปาอะไรใส่เต็มไปหมดเลย โคตรจะเกรียนนะทุกคน เราขนาดเราพิมพ์แบบ มันก็ยังจะเกรียนเว้ย จนกระทั่งมีเอฟเฟกต์ลาวานะคะ ซึ่งมันจะยืนกองไฟเพื่อ พอผ่านไปสักพักหนึ่งนะคะ ทุกคน อยู่ดีๆมันก็มีลูกไฟอะไรไม่รู้เว้ย ขนาดใหญ่มา
Los Crocodilitos.
แล้วก็เครื่องบินเต็มไปหมดเลยอะ เราก็ได้ตัวที่มันติดสถานะลาวากับตัวติดสถานะเครื่องบินมานะคะ โอ้ย ใครมาสไปเดอร์แมน เดี๋ยวฉันโดนขโมย โอ้โห แล้วตัว diamond ด้วย โอ้ย มันทำเป็นแผนการทุกคน อุ้ย ใครเป็นหัวหน้าแก๊งวะเนี่ย แกแน่ๆ สักทีเถอะ โอ้ แล้วโจรสองคนจะเอาอะไรไปสู้เนี่ย แม่งเอ้ย ตีสถานะอีก ไอเด็กเป๋ยังจะมายั่วอีกว่ามันขโมยได้ แม่งเอ้ย เอาขึ้นมาดิ เจรจาก่อน เจรจาก่อน ยังจะปั่นกูอีก อุ้ย โห แล้วโดนลุมเป็นแก๊งอะฉันละอะไรวะ โอ้ย ไอ้นี่มันก็ แล้วจากนั้นเราก็วนอยู่แบบนี้ และแบบนี้ ตั้ง10นาทีกว่าๆ โอเค ก็ตอนนี้เหมือนเขาจะยอมแพ้แล้วนะคะ <laughs> ยังจะมาบอกความสงบอะไรอีก <laughs> โอ้เหนื่อยใจ โอเค ในเมื่อตอนนี้ก็สงบลงแล้วเนาะ เราก็มีเงิน 1M แล้ว มีกุ้งผสมแมว แล้วแล้วก็มีทุงทุงซาโฮล่าแล้ว
Tung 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 sahur.
ก็ถึงเวลารีเบิร์อ้าว หายหมดเลย